โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับแมนภูไทยนะครับผมนะ channel แมนภูไทยก็สวัสดีพวกคนที่หลงทางเข้ามาด้วยนะครับผมนะวันนี้ผมก็ คือวันนี้ผมจะมาแจกมาโคร PB นะครับซึ่งคลิปก่อนของผมผมไม่ได้ ลงลิงก์ไว้ให้นะครับผมนะก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับผมนะคืออยู่ในคลิปนี้นะครับผมเนี่ย นี่นะครับผมนะอยู่ในคลิปนี้คือผมไม่ได้ลงลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วคนมาคอมเมนต์ถามเต็มเลยนะครับผมเนี่ยขอลิงก์หน่อยครับขอลิงก์นะครับ คือผมเพิ่งมาเช็คนะครับว่าตอนที่ผมลงคลิปนี้ไปนะครับผมนะผมไม่ได้ลง ลิงก์ของ e-blue ไว้นะครับผมก็เลยมาลงไว้ให้นะครับคลิปนี้ผมจะลงไว้ให้ ส่วนวิธีการตั้งค่าผมจะทิ้งลิงก์ไว้อีกลิงก์หนึ่งนะครับผมลิงก์ของคลิปของการตั้งค่านะครับผมโอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจผมไว้ให้นะครับผมนะลิงก์แฟนเพจใครที่เล่น PB เก่งๆนะครับผมนะผมจะมาจัดอันดับเป็น 10 อันดับนะครับแล้วก็ให้ทุกคน ไปอัดจอมานะครับอัดจอเป็นวิดีโอห้ามเกิน2 นาทีนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทำจะอันดับ 10 อันดับคนที่เล่นโหดนะครับลิงก์แฟนเพจของผมก็คือแมนภูไทยวริศนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้วิดีโอนี้ด้วยนะครับผมนะ มีของลิงก์ของ e-blue ลิงก์เพจแล้วก็ ลิงก์ของ YouTube การตั้งค่าของคลิปก่อนนะครับผมโอเคงั้นผมใครที่เล่นเก่งๆแล้วหาฉากเท่ๆ โหดๆนะครับผมนะ เอามาแปะลิงก์ได้นะครับผมนะนี่ผมจะทิ้งไว้อย่างนี้แล้วก็มาอยู่คอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอ่านแน่นอนนะครับผมนะ จากคลิปนี้ไปนะครับผมช่อง YouTube ผมช่องนี้นะครับผม5 ถึง 1,000 Subscribe นะครับผมจะแจก GTX 1050 นะครับผมนะผมจะแจกการ์ดจอนะครับผมโอเคงั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ผมก็แค่มาแจก มาโคร PB นะครับผม เล่นได้ทุกเมาส์นะครับผมได้ทุกเมาส์เมาส์ที่มี6ปุ่มนะครับสามารถเล่นได้ทุกเมาส์เลยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
The picture I paint, it's never gonna change. RPG, we gonna win.